ไม่มีผิดหลายอายุเขียนตัวเลขหน้าซ้ำไว้สวัสดีครับ ข้างในหัวใจยัง
ครับ อ่ามื้อนี้เรา ย่างตลาดวารินครับมื้อนี้
น้องด้วย
เจริญศรีเจริญศรี
เจริญศรีวารินเนาะ เป็นตลาดแลงครับ มีโอกาสว่างๆครับได้ว่างมีเวลาว่าง ย่างเล่น ของขายก็หลายหลายเดะ อืม นี่เด้ขนมจีบซาลาเปาแหน่อิหยังแหน่หลายครับ งั้นมาหาซื้อผักครับไปเฮ็ด แจ่วฮ้อน ย่างเลาะไปเรื่อยๆครับ ย่างทันเห็นร้านผักอยู่ <laughs> หลายครับของขาย
เอาผักแพรวให้นะคะ
อ้วน ผักนะจ้า
สองอัน
อยู่พุ่นก็มี
ร้านเดียวกันไหมคะอ๋อคนละร้าน สมพอเขาบอกเอาเอาผักแพรวอันหนึ่งผักบุ้ง
ผักแพรผักบุ้ง
ผักแพรวความจริงก็ยังอีกก่อน
อืม เราบ่กินหยังเราบ่กินกะหล่ำบ่
อืม
เออ
ผักกาดขาว ผักกาดขาวเนี่ยค่ะอันหนึ่งจ้ะ
กาดขาว
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะอันข้างล่างเนี่ย แล้วก็ผักแพรวเอาให้หรือยัง โหระพามีไหมเอ่ย
ผักแพรวผักกาดขาวผักบุ้งครับนี่ก็โหระพา เออ ดอกหอมก็มีเด้อ <laughs> บ้านเราจนเน่า
จ้ะแค่นั้นแหละค่ะ
มาตาหา
ผักแพรว
ผักแพรวห้าบาทลูกหลาพี่นี่อยู่ในถุง
โอ้ไปเอามาจากไหน
มันงามหลายแม่ก็ได้เอามา นี่ผักเอียนนี่ก็ห้าบาท
อ๋อ อันนี้ก็ห้าบาท
ผัก ค่ะจ้า ผักอันอันมาแต่เฮือนโหระพา
โหระพา
แม่ก็เจ็บเอาเหยาะไอ้เนี่ย <laughs> อยากมา
เอาผักแพรวอีกกำหนึ่งค่ะ
อืม
เงินทอนหนูพอได้ได้
คุณแม่
โอ้
แบ่งข้าว
เงินทอนยายบ่
แม่น
เดี๋ยวแบ่งเศร้าให้ยายบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยยายขอโทษเด้อยายลืมแล้วได้
จ้ะ
เห็นบ่ล่ะผู้เฒ่าเอ้าขอโทษได้หลาย
โอ้ยงามค่ะพ่อคุณยายเอาผักแพรวให้หนูอีกกำหนึ่ง
โอ้ งามเดียวลูกหลานั่น
หลักใส่ถุงให้หนูเลย
เออ
บาท
อัน
โอ้ผักแพรวบ้านๆนะครับนี่
จ้าบ้านบ้านอันอันโหระพากับบ้านบ้านมันหอมเลยค่ะ
โอ้ กำใหญ่ครับจานจักบาทนี่แม่ห้าบาทบ่โอ้
ค่ะ กำละหา
หมดนี้ยี่สิบบาท
<laughs> เอาหมดไหมลูก
หมดหมดนั่นแหละค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูซื้อมาจากข้างในแล้วหนูหาผักแพรวแล้วมันบ่งามนะนี่หนูได้ผักแพรวนี่มากำละสี่บาท
จ้า บ่ โอ้ บ่ มีแต่ดอก
มันแก่ละยี่สิบบาทเนาะค่ะ
นะ
อ่ะขอบคุณค่ะอู้ผัก
ขอบคุณครับ
มีห้าบาทบ่บ่ลูกผักผมเก็บมาแต่สวนนี่อ่อนๆดอกแค่ก็สิบบาท
กระโดน บ่จ้า
จะเป้าให้คอยได้หายใจ
<laughs> แม่ครับ เออ หิวน้ำเนี่ยซื้อน้ำด้วยก่อนครับเนาะ
เอากลุ่มขายน้ำแข็งเลยเดียวนี่
โคกเย็นๆเออ
ขอยย่านเจ้าว่าท่านขาย
เออเอามากินข้าวกันมาโลดข้าวมาเทศ ไว้
นี่ครับหอยแครงเขาสั่งแล้วโลนึงบ่
แม่
อืม จริงๆรสเด็ดนะครับเด้อนี่คิดเองครับ
ครับแถมน้ำจิ้มพร้อมครับผมเจริญสี
นี่ เจริญศรีครับตลาดเจริญศรีตลาดแรงเด้อ
ครับมีหอยแข้งหอยข้างหอยแมงภู่
เจ้าเดียว
ขายราคาเป็นกันเองครับ
ครับผมร้านนี้เพิ่นร่วมหอยนะครับเด้อมาเด้อมาซื้อเพิ่น
มามามาพี่ผู้โฆษณาให้เราบัด
<laughs>
<laughs> สดสดร้อนร้อนๆจ้าลวกใหม่ๆเลยครับ เนี่ยดีสดสด น้ำจิ้มกับ
นี่ ก่อนกลับกะแวะพิซซ่าอร่อยดีพิซซ่าครับ อร่อยดีพิซซ่าสาขาเจริญศรี นาที่เจมอนะครับเด้ออุดหนุนทางใดครับ ต้นตำดากซะนะ <laughs> ไปไปให้กำลังใจแล้วเนี่ย
ความว่า ไอ เอาในใจว่าเกินกว่าตัวฉันจะพันละนา
นี่ครับให้กำลังใจนักร้องครับ
แค่อยากให้เจ้ารับรู้ขอบพระคุณครับ
อืม
เพียงอยากให้เจ้ารับฟังขอบคุณทั้งคู่ครับ
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ถ้าซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลดีๆครับรางวัลใหญ่ๆ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าถูกรางวัลใหญ่ๆขอนมสักกล่องนะครับ
ครับผม <laughs> ครับเรียบร้อยครับเฮากลับแล้วครับแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ